สบายดีพี่น้อง สบายดีเอฟซีที่ฮักแพงสู่ผู้สู่คนสู่หม่องสู่บ่อน สบายดียามบ่ายๆ พี่น้องเนาะ พบพ้อกันกับช่องพ่อน้องมินี่คือเก่าคือเดิมเด้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้กะออกมานาป้านุ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ อันนี้ข้าวละบ่าวพี่น้องเอ้ย ข้าวละบ่าวสุกเต็มท่งเลย ลูกชายเพิ่นมาตัดพุ้น บ่าวทัด แอ่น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 อยู่พุ้น ส่วนเฮากับน้องโตโน่พากันมาแก่เฟืองพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ โอ้ มันคือดำแท้โตโน่ สบายดีป้าลุง
เฟืองเน่า
เฟืองเน่าเด้โตโน่นั่นนี่ งัวเฮาสิกินบ่เนี่ย ฮะ ยามมันหิวมันกินอยู่ดอกเนาะ โอเคพี่น้องเนาะ มาตั้งกล้องไว้ ขึ้นรถไอ้โตโน่เจ้า เมากับน้องโตโน่พี่น้องเอ้ย ฮะ เอาลักเอาใบจำปาเขาเจ้ามานำอีก โอ้
ท่านนี่เขาเบิดเลย
ยาวเลยได้พี่น้องเอ้ย เปิดคลิปมาแล้วก็ได้บ่รอไล่ใหญ่ห้าง มันจะกินหรือว่าโน่น
บ่กิน
เปียกเน่าจักเฟือง โอ้ เฟืองดำบ่งามเลย สบายดีพี่น้อง ปลาสามรถก็บ่เบิดตัวน้องเอ้ย บ่ได้น้อยเลยเนาะ โอ้ โอ้ มันดำเนาะ
คุณนะเอาไปตึก มันยังเปียกอยู่
โอ้ เฟืองเปียกนี่ เฟืองฝนหำ เห็นเลย เอ้า โอ้ย ลืมเอาแนวปิดปาก ลืมเอาแนวปิดหน้าปิดตาเลย มันยังเปียกเยอะเนาะเนี่ยเนาะ
เอาบ่
เออ เอาอยู่ เอาแต่เทิงมันโทษไม่มาละ เดี๋ยวมึงเด้อ
ว่าสิเอาเฟืองงาม
เอาขึ้นทางหน้าครับ งัดขึ้นทางหน้าก่อนเด้อ
ว่าสิเอาเฟืองงาม
เฟืองฝนหำ เอาฝนหำ เอาฝนหำ เบิ่ง เบิ่ง ให้กล้องก่อนพี่น้องเอ้ย ฮึบ อยากเห็นบ่คัก ลมมาสิบ่ปิ้นใช่บ่นี่พี่น้องเอ้ย โตโน่เป็นคนเลี้ยงให้ คนเหยียบเฟืองให้ อ้าวเหยียบรถเหยียบลงรถแถวนี้ แดดแบบนี้ เหยียบลงรถครับ เจ้าว่าเขาเจ้าปั่นเข่าหรือยังเนาะ ให้เจ้านะ
ยังได
ยังบ่
เจ้าบ่เห็นบ่คนเมื่อกี้นี่มาบอกอยู่ จักสิได้ปั่นหรือบ่เนาะ
ยังเขาแล้วบ่ตัวยักษ์เนาะ
ลาดบ่เอิ้น
หญ้าทั้งเฟืองเลย เพื่อสิเต็มพี่น้องเอ้ย ใช้เวลาเติบนึง บ่ได้หน่อยแล้วนี่ เปียกกับนี่เว้ยหนูเอ้ย
เอาให้ดูว่า
เปียกเป็นเป็ดเลย
บ่เรื่องบ่หาจะดีแล้ว
นี่แต่ดำ <laughs> เครื่องบ่เหลืองบ่ขาว
กันเลือกกันยังใช่
ดำปื้อๆอันนี้ อ้าโธ่ พี่น้องเอ้ย แดดเปรี้ยง <laughs> โอ้ยโหมันสิลงเลยผม นั่งดีๆเด้อ เต็มเลยได้พี่น้องเอ้ยเต็มรถเลยเนี่ย พาน้องโตโน่แก่เมือไว้ก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ มาไว้อยู่คอก ไว้ให้งัวกินพี่น้องเอ้ย ยามฝน ยามฝนมาแล้ว โอ้ย อึดหญ้าอึดยุง ยามนี่คันเฮามีเฟืองไว้ก็แก่มาไว้ก็ดี พี่น้องเอ้ย เนี่ยตัวนี้คืออยากเหี่ยแล้วโตโน่ นี่ครับนี่ ม่วนขึ้นแน่นี่ นี่ นี่ เออ เออ โอ้ย โห สูงขนาดพอ ซ้ำสิสูงมาระวังนะโตโน่เอ้ย เอาดีๆ ได้ ไปพี่น้องไป ออกรถเมือแก่เมือไว้อยู่สวนอยู่คอกเฟืองเฮาพุ่นแหละพี่น้องเนาะ ตัดภาพมาอีกทีพี่น้องเอ้ย รถที่เท่าไหร่ละโตโน่บัดนี้ รถที่แรกทับอิดเนาะ เฮาถ่าย รถที่สองก็บ่ได้ถ่ายพี่น้องเอ้ย รถที่สามบัดนี้ เต็มคัก หาสิว่าบ่เต็มเลย รถที่สาม ตะเว็นก็ค่อยค่ำเลยได้พี่น้องเอ้ย แก่ตั้งแต่บ่าย 2 จุดตะเว็นสิแลงเลย 5 โมง ฮะ เออ เหิงได้เพื่อสิได้รถหนึ่ง อ้าว เพื่อสิได้รถหนึ่งเป็นชั่วโมงบ่ได้ เพื่อเข้าเพื่อออกไง ได้สามรถค่ำปั๊บพี่น้องเอ้ย ขนาดว่าบ่ไกลเด้นี่ ถ้าอยู่ไกลนี่แฮงกว่านี้ มาดูนี่ หล่นลงมาตะโน่เอ้ย มันได้กวดเอาอีก มื้ออื่นสานต่อตะโน่เอ้ย มันอยากซุ่มพี่น้องเอ้ย เฮาเมือเฮามาตากเอา อยากซุ่ม มาตากเอาก็น่าสิโอเคอยู่พี่น้องเนาะ ไปพี่น้องไป เมือเบิ่งอยู่บ่องทอมเฟืองเฮาเอาไว้ เฮาบ่ได้เอาขึ้นคอกเลย ปาแถวเดิ่นนะ ปาดโธ่พี่น้องเอ้ย เฮ้ย เฮีย ไปได้ บ่ได้คายบ่ พากันเอาลงแล้วเลยพี่น้องเอ้ย เหลือน้อยหนึ่งให้น้องโตโน่เมี้ยน งัดมาเลยว่าซั่น ลงเบิดนะฮาม กดออกมาเบิด กดออกมาเบิด โอ้ย พี่น้องเอ้ย ตีลังกาเลย คักขนาด เฮ็ดบ่ เฮ็ด มาอีกแล้ว <laughs> คอหักแท้ๆ คอหักเด้อโตโน่เอ้ย อ้า ตีโต รถที่สามพี่น้องเอ้ย มันซุ่มเฟืองก็ได้ ต้องอัน ต้องได้อัน เอามาตากแดดซะก่อนพี่น้องนี่ เด้รถที่สองเฮาก็เอามาไว้อยู่เนี่ย สะอยู่แถวนี้เด้นี่ รถที่สองได้พี่น้องนี่ รถแรกนะมันแห้งอยู่ นี่สะไว้ อีกมื้อสองมื้อพอแล้วมันแห้งจะสิต้อมเข้ากัน สิบ่เอาขึ้นคอกไว้พี่น้องเนาะ สิไว้อยู่ลุ่ม ไว้ให้งัวกินยามเดือน 4 เดือน 5 เด้รถแรกนี่ กล่องบักใหญ่ รถแรกบ่เต็มคักพี่น้องเอ้ยเนาะ ลองรถเบิ่งซะเกิน รถสองกับรถสามนี่หนัก เอาลงมันเบิดติครับ รถที่สองกับที่สามนี่หนักแน่นกล่องบักใหญ่เลย พากันงัดลง ขาตั้งกล้องก็บ่ได้ถือมาซ้ำพี่น้องเอ้ย ถือเอาไปแต่ตอนรอบแรก รอบสองรอบสามปาไว้ เทโท บ่ได้ขายบ่ตัวเนาะ ตะเวนก็จนค่อยค่ำลงแลงเลย อ่ะ ไป เอาไม้ใส่ก่อน เขาเจ้าตัดเข่าแอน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  มื้ออื่นสานต่อตัวเนาะ มื้ออื่นยาวต่อมื้ออื่นนี่ เถอะ เอาแต่บ่ายจนค่ำเลยเนาะตัวเนาะ ตั้งแต่ได้สามรถจนมืด โอ้ ตะเวนจนลงนะพี่น้องเอ้ย ไปหาหมากแตงน้อยมาหย่ำติตัวเนาะ บ่มีบ่ ไปไปไปเบิ่ง แตงน้อยใช่ป่ะ พอได้หย่ำอยู่บ่จัก ฮะ เห็นหมากแตงใหญ่โลด โอ้ เออ หาเบิ่ง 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 หาเบิ่ง
แม่มันกำลังสิได้ใน
แม่มันสิออกในแล้วแม่มันน่ะ โอ้ หมากถั่วก็มี โอ้ ใส่เอาโลดเนี่ย มักหมากได้จัดโลดเนี่ย เอาโลด หมากขอดๆเนี่ย เด้ตัวเทิงนะ เด้หน่วยหนึ่งนะ นี่ เขาแม่เอาเมือเลยตัวนี่ ฮะ <laughs> หมากแนวพันธุ์เขาแม่เอาเมือแล้วเนี่ย ปิดเอาแล้วครับ จากหมากใดจัดโลด มีบ่หมากถั่วตำ เบิ่งสิหาปิดเอาเมือให้ตำนะ ปิดเอาหมากถั่วก่อนพี่น้องเอ้ย โอเคพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ย ขอบคุณหลายๆพี่น้อง ไปสุขุสุขคน ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์พี่น้องเนาะ พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สบายดี